ทุกเล็กชิ้นในใจครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่ท่านมอบให้ และพี่น้องอย่าลืมนะครับแวะเข้ามาในงานแล้วนะครับอย่าลืมแวะเวียนที่บูธงานของเราครับกับกะทิตราอร่อยดีทำอาหารหวานขาวเมื่อใดอย่าลืมนะครับกับกะทิอร่อยดีและเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรดั้งเดิมนะครับรสดั้งเดิมอยู่กับพี่มาจน สี่สิบ ปีแล้วนะครับในราคาขวดแค่สิบบาทเท่านั้นและพิเศษสุดนะครับทุกๆวัน เอ่อเรามีโปรโมชั่นพิเศษรายการพิเศษนะครับกับผู้ที่โชคดีสำหรับท่านที่ร่วมลุ้นแค่กรอกรหัสใต้ฝาที่ไลค์แต้ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งท่านสามารถแลกไลค์กับเราได้นะครับมีสิทธิ์ร่วมปลดหนี้ได้ ทุกๆวันตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนาและจะประกาศทุกหนึ่งชั่วโมง
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปลดหนี้ทุกชั่วโมง และผู้โชคดีประจำชั่วโมงนี้ได้แก่
คุณสุธีวงรินทร์วัดนทบุรี ดีใจด้วยนะครับสำหรับที่ได้รับรางวัลปลดหนี้ หนึ่งหมื่น บาทกับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับโชคดีแบบนี้รีบด่วนกับแคมเปญดีๆจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปลดหนี้ทุกหนึ่งชั่วโมงไม่ว่าจะกินนอนหรือตื่นก็ลุ้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแจกทุกชั่วโมงทุกวันสูงสุดวันละ หนึ่งหมื่น บาทแจกเพิ่มทุกวันวันหวยออก หนึ่งแสน บาทและแจกรางวัลใหญ่ถึง หนึ่งล้านบาทกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับร่วมลุ้นง่ายๆแค่กรอกรหัสใต้ฝาที่ไลน์แต้ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เออฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ป๋าช่วยประมวลเจหลีพาเพลินชื่อนี้กันจะได้กับความม่วนซื่นรูปเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปม่วนหน้าห้างสนับสนุนงานปีที่สองพร้อมพลังซัพพอร์เตอร์ไทยไปกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่ สิบ บาทเท่านั้นเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไก่ทั่วโลกภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำที่สร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูที่คายอ้อ
ณบัดนี้ ขอภูมิใจเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์กับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 พวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องแฟนคลับทุกๆท่าน ทางอำเภอหนองแค พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรี เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ สวนน้ำทะเลน้ำจืดดีดีปาร์ค บัตรชั่วโมงวันที่หนีพาเพลิน ชื่อนี้ก็เรียกได้กับความม่วนซื่นสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 ภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำ ภาพยนตร์เรื่องขายออกเข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 บนเส้นทางหมอลำเดินยังก้าวเดินกว่าสี่ทศวรรษ
ประสบการณ์ศิลศาสตร์พร้อมประก ของดีบ้านเฮา
เสียงกินยังเห่าแค้นยังเจ้าอยู่จนจน
ให้คนละคนสั่งตามทางเรื่องคนงาน
สี่สิบเอ็ดปีที่สาวน้อยร่วมสืบสานสร้างสรรค์ผลงานล้ำเลิศ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ ขอโทษสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 เสียงกินยังเห่าแค้นยังเจ้าอยู่จนจน
ให้คนละคนสั่งตามทางเรื่องคนงาน
สี่สิบเอ็ดปีที่สาวน้อยร่วมสืบสานสร้างสรรค์ผลงานล้ำเลิศโชว์ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ ขอโทษสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
เคยวาดฝันในงานแต่งให้ลงตัว
แต่มือนี้ได้มาลากบัวในงานแต่งงาน
อายขอโทษน้องลา จากหัวใจ
แล้วมันเป็นไผ คือได้ใจ อาย แต่น้อง
บ้านแพงขอส่งมอบความสุขบนเวทีมอบนี้ให้กับ สาวเดือนเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เขาเคยเป็นคนสวยจังแต่เอื่นความงามของฉันแต่เป็นยังจะมารักกันหรือว่าฉันยังจึงบ่พอ
ลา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  ลาลา
เจ็บสิตายอย่ามาทำสวงพวงให้พวงให้พวงมาเศร้าให้สิตายย้อนคิดน้ำเจ้าไอ้ายเอ้ย
น้องเอ๋ยโอ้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  โอ้ ไอ้ขอโทษที่ผ่านมาบอกเคยอู้ ไอ้มันโง่สะบักไว้ตัวที่เจ้าวันนั้นไอ้ยังจึงในความงามของเจ้าทุกวันแต่ที่เขาเลิกกันแค่นั้นยังพอบอกเป็นเคยวาดฝันในงานแต่งให้ลงตัว
แต่มือนี้ได้มาลาหัวในงานแต่งงาน
ไอ้ขอโทษน้องลาจากหัวใจ
แล้วมันเป็นไผก็ได้ใจอายแต่น้อง
ไอ้เคยฝันสองเราสิมีงานดอง
หาข้าวซองคำสัญญาที่ไว้ใส่
บ่ได้เป็นคู่ครองก็ยังเป็นพี่น้องกันได้
น้องยอมรับให้อภัยยินดีนำเด้อ
ลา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 
ลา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 
ลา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 
ลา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 
แซ่บแซ่บสวัสดีพี่น้องครับ
แก้มสกาวเดือนสวัสดีค่ะ
ขอเสียงเอฟซีสาวหน่อยหน่อยเร็ว สุดยอด ไอ้ขอโทษที่ผ่านมาบ่เคยรู้ ไอ้มันโง่สำหรับไว้ตัวที่กินเจ้าวันนั้นไอ้ยังในความงามของเจ้าทุกวันแต่ที่เขาเลิกกันแค่นั้นยังพอบ่เป็นเคยวาดฝันในงานแต่งให้ลงตัว
แต่มือนี้ได้มาลาหัวในงานแต่งงาน
ไอ้ขอโทษน้องลาจากหัวใจ
แล้วมันเป็นไผก็ได้ใจอายแต่น้อง
ไอ้เคยฝันสองเราสิมีงานดอง
หาข้าวซองคำสัญญาที่ไว้ใส่
บ่ได้เป็นคู่ครองก็ยังเป็นพี่น้องกันได้
น้องยอมรับให้อภัยยินดีนำเด้อ
ลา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 
ลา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 
ลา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 
ลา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  ลาก่อน
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี ช่วงนี้ต่อให้กับนางเอกสาวศรีวรพันธ์ปันปันเกียรติยาเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ เชฟบะ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย อะชอบหญิงตรงไหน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 ลองไว้ใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า อันหน้าผากโด่งนูนบอกว่าผ่านคุณคุณคงรู้ รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่ารักจริงจริงเช็คสลันเดอรี่เออเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีชีก็ เชฟปะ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 ไม่ละไม่ละนะเธอละขอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟปะ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย อาชอบหญิงตรงไหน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 ลองไว้ใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟปะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบ อันหน้าผากน้องนูนบอกว่าผ่านคุณคุณคงรู้ รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่ารักจริงจริงเชฟสลันเดอรี่เออ น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีชีก็ เชฟปะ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 ไม่ละไม่ละเธอละขอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟปะ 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 เชฟ เชฟ
ของแท้ของแท้ มาเลย ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะเก่งคนที่แก่แก่ที่สู้แถวบ้านจะมองไม่ดูเก่งคนที่แก่แก่ที่สู้แถวบ้านจะมองสะดุ แกเลยจริงนะบ่อยเลยบ่อยเลยนะจริงนะบ่อยเลยชื่อผมนี่ผมบอกเลยของแท้นะของจริง ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะไม่ของจริงไม่ของแท้ต้องมาสุดจริงแน่ๆถึงแท้จริงแท้ของจริงจริงแท้แท้ของแท้มึงดูไว้ของแท้ของจริงดูไว้ ของจริงไม่ได้ของจริงดูชัวร์กูจริงนะมึงมาดูผมจะโทษถูกก็ได้จริงนะมึงแล้วกูดึงมาแท้แช่หนาแล้วกูจริงแล้วก็แช่วันหนาก็โยนแล้วก็แช่วันหนาก็ยุดแล้วก็แช่แต่ชอบก็ชอบก็แช่ก็โทษก็ตาก็โทษก็แช่ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ ด้านนี้เบาเอกของแท้ ส่วนด้านโน้นน้องโชคของแท้ มาเลย แกนั่นของแกแกบอกว่ามีของแกฉันก็เลยขอร้องไปบอกแกขอตังค์สองร้อยบาทแกซึ่งแกทำฉันแล้วพูดแกว่าแกเดินมาทำเขาไม่ดูว่าแกบอกให้ฉันไปดูฉันเพลงก็ต้องสามูฉันมองอยู่ในสตูก็รู้ว่าผมมีของแท้ลองดูทางเมียฉันก็แท้สามารถเป็นสิบฉันเอาของแท้ถ้าฉันไม่เอาของไม่ได้ของแท้ของแท้ไม่ได้ของแท้ไม่ได้ของแท้ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
มีเมลอนตัวใดส่งเสียงเลย โบสวัสดีครับ เดี๋ยว ผู้ชายคนนี้มันชื่อเกียวไม่ไปไหน น่ารักสดใสตอนนี้หัวใจเลยกินเที่ยวโอ้เจ็บที่ไหนนะมีเขาตัวแค่คนเดียวเอาละคืนนี้มีสตรงไหนแน่แน่เดียวเอวมา
มันแรงแรงมันบอกอยากได้แฟนอาจจะต้องทำยังไง มันก็มาก็มา มันเป็นไปได้ไง มันเป็นหัวเลย
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนเลยนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนเลยนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนเลยนี่เมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิ แดนเซอร์เอวมาเลย
โอ้ยที่ไหนก็ไม่รู้ที่คนที่ดังไม่รู้มาจากปากกามาจากไหนอะมาแล้วก็ได้ไปใจคนชวนมาอีเมที่ไม่ได้มาไม่อยากกูรักมากแล้ว โอ้ยมาแล้วก็มารู้อะไรลูกเด็กกูได้รู้จะอะไรเสียรักเด็กก็เป็นเป็นมันมันที่ร้อง กูมันจะอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้เราจะเอาผมไป
เมลอน
เมลอนเมลอนเลย เมลอนละอีเมลอนเมลอนเลย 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 ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมใช่หมาคุณชอบหมาเรียกเป็นหลับเต่าทิ้งถอยตัวราจีนกรับผมทั้งสองไม่เจอกันร้อยรับผมอยากกดนะเลยทุกคนไลเชิญตากันหงหรือตาคุณตาสักทีได้ไหมโอ้ยกินลำไยนะเจ็บท้องน้อยผมน้ำแป้งพันไม่น้ำแป้งน้อยอยากเต้นรักเอวก็เรียกกับซอยอยากจำเมลอนละซอยตะลัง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 ซอยเสร็จแล้วก็ไปเสร็จแล้วก็ไปกินที่ไหนเอาไม่ที่นี่ก่อนถอยไปแล้วผมร้อยที่เซ็นเตอร์
รันมาลันเลย รันมารันมาลันเลย รันมารันมาลันเลย รันมารันมาลันเลย
เมลอนยี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนละยี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนละยี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนละยี่เมลอนเมลอนเลย
เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว อ้อยใจทำไมต้องเมาอ่ะก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ถามอ้อยใจทำไมต้องกินนะ ก็นี่สินมันมีสิพี่ อาเล่นแชร์แบกเหล้าก็นี่เป็นนี่อ้อยจึงกลุ้มใจ ตั้งใจทำมากินอาเต้นกินรำกินก็ทำไป ก็ตั้งใจเพื่องานก็ดู ลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นนี่ได้ไงอะโอ้ยใจจะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่าอะตอนเริ่มดัง รถก็พังอะซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่ดาวแสนกว่า แล้วต่อมาละโอ้ยผ่อนไม่ไหว ซื้อทาวน์เฮาส์เอาไว้หนึ่งหลังอะจะใช้ตังค์อะเลยต้องขาย ต้องเลี้ยงแม่ ต้องตัดชุดน่ะพองานชุดโอ้ยหาบแบกขาย พองานน้อย เริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงเมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว อ้อยใจทำไมต้องเมาอ่ะก็กินเหล้ามันก็เมาสิ พี่ถามให้ใจทำไมต้องกินนะ ก็นี่สินมันมีสิพี่ อะเล่นแชร์แม่ก็ก็หนี เป็นหนี้อ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากินนะ ก็เต็มกินรำกินก็ทุนบางยาก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดรวงลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นหนี้ได้ไงอะ อ้อยใจจะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่าตอนเริ่มดัง รถก็พังซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่ดาวแสนกว่า แล้วต่อมาอะโอ๊ยผ่อนไม่ไหวอะซื้อทาวน์เฮาส์เอาไว้หนึ่งหลังกะใช้ตังค์เลยต้องขาย ต้องเลี้ยงแม่ ต้องตัดชุด พองานชุกอะโอ๊ยหาแจกขาย พองานน้อย เริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงมา เขาเต็มร้อยอยู่แล้ว เขาเต็มร้อยอยู่แล้ว
ส่งต่อที่น้องอั่งเปาน้องโปรดรังสิมันน้องอาจูน้องเปียกเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ เธอจะไปอยู่กรุงหนุ่มปทุมหัวใจว่างเวงตอนที่เธอจะไปพี่วันไหวและไม่คลื่นเพลงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงกระมงเช่งรถเพลงปีสอง
ไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายไม่คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีนมเศรษฐีเข้ามาพนอส่งหักมานั่งหน้ารอหลังวันที่มันเชียงก็มันโยพอฮักคอยเทงฮักฮักคอฮักคอยเทงฮักฮักคอฮักคอยเทง
ผมผมเป็นลูกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนนายเคยตายมองเทงถูกคนถูกปืนมองเทงเป๊กเป๊กไอ้เทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง
หวังให้เธอกลับมาลงปัญญาแสดงความเพลงเมื่อปากใจมันมีมีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใจจะไปตั้งเพลงจบ เพลงร้องเพลงถึงอาทิตย์ฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอเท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 
เธอจะไปอยู่กรุงหนุ่มปทุมหัวใจว่างเวงตอนที่เธอจะไปพี่วันไหวและไม่คลื่นเพลงกลัวเธอลืมคนกันเองกลัวเธอจะลืมไม่เทงมองเทงรถเพลงปีสอง
ไปอยู่กรุงสบายเขียนจดหมายไม่คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีนมเศรษฐีเข้ามาพนออกหักมานั่งหน้ารอหลังวันที่มันเชียง ก็มันเจียวพอฮักคอยเทฮักฮักคอฮักคอยเทฮักฮักคอฮักคอยเท
แดนเซอร์ทีมเพชรส่งเสียงหน่อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนคงเรียกคงสองสันว่าฉันก็เรียกไอ้เทจนได้เกินได้มองเห็นทุกคนทุกปืนมองเทเป๊กเป๊กไอ้เทฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทฮักฮักคอฮักคอไอ้เท วันนี้ฉันกับไอ้ลงมานาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองไทยจะไปฟังเองเมืองไทยจะช่วยกันเองฟังเพลงที่ละเทฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เทฮัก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 ฮัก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 ไอ้เท
อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีเมนูกะทิต้องยกให้อร่อยดี อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีเมนูกะทิต้องยกให้อร่อยดี สูตรเด็ดเรื่องความอร่อยยกให้เต็มร้อยอร่อยดีทั่วไทยอิ่มอร่อยทุกเมนูคุณภาพใครก็รู้ very good very good ชื่อเสียงดังไกลทั่วโลกชื่อเสียงดังไกลทั่วโลกใครๆก็ยกนิ้วให้ทั้งนั้นอร่อยดีทุกเมนูข้าวหวานเข้มข้นหอมมันต้องยกให้อร่อยดีกะทิ number one ต้องยกให้อร่อยดี อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีเมนูกะทิต้องยกให้อร่อยดี อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีเมนูกะทิต้องยกให้อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไปอร่อยไปทั่วโลก อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีเมนูกะทิต้องยกให้อร่อยดี อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีเมนูกะทิต้องยกให้อร่อยดี สูตรเด็ดเรื่องความอร่อยยกให้เต็มร้อยอร่อยดีทั่วไทยอิ่มอร่อยทุกเมนูคุณภาพใครก็รู้ very good very good ชื่อเสียงดังไกลทั่วโลกชื่อเสียงดังไกลทั่วโลกใครๆก็ยกนิ้วให้ทั้งนั้นอร่อยดีทุกเมนูข้าวหวานเข้มข้นหอมมันต้องยกให้อร่อยดีกะทิ
ต้องยกให้อร่อยดี อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีเมนูกะทิต้องยกให้อร่อยดี อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีเมนูกะทิต้องยกให้อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลอร่อยไปทั่วโลก